วันนี้นะ ลูกหลานที่เป็น ลูกหลานเมียนมาลูกหลานชาวมอญได้มาอธิษฐานได้สมความปรารถนา นะชื่ออะไรลูก อะไรนะ อาราดา บุญจำมาได้ร่วมบำเพ็ญบุญทุนการศึกษาหนึ่งร้อยบาทสาธ
นี่นะครับ ตึก มังกุรที่มังกรประกายฟ้าเนี่ยเขา
จะ รับเสื้อหนึ่งตัวลูกนะขออนุโมทนานะลูกนะ
ไปขอบุญขอบารมีนะฮะต่างๆเนี่ยเขาจะสำเร็จนะเขาไอติมมาเป็นโรงทานนะ
คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มาแล้วก็เจริญพรร่วมกันต่อยอดบุญยอดกุศลสร้างซุ้มประตูนะด้วยการได้
นะไอติมมาเป็น ให้คนได้กินเขาเหมาไอติมมาเพื่อแจกให้คนได้กินนะครับท่านผู้ชม
มาชื่ออะไร
เพื่อเป็นทานนะครับ
วันนี้ขออนุโมทนามายังคณะลูกหลาน หนึ่ง ชื่อพระกระพง สอง พระกระพงและเพื่อนๆนะเดินทางมาจากอ้อมน้อยวันนี้ได้น้อมนำเอาไอศครีมมา ในการตั้งโรงทานด้วยอานิสงส์ของการได้มาขอพรปู่พญามังกร ว่าขอให้ทำบัตรผ่าน นะ อาวันนี้วันเกิดจะไม่รู้อ้ามามา จะ ขออนุโมทนานะลูกนะ
ไอติมฮะ ไอติมทางนี้ขนมปังทางนู้นเลยฮะ
เอาไปจิ้มขนมปัง
เอาขนมปังมาใส่ไอติมไง เนี่ยเอาขนมปังใส่ไอติม
เท่ากันเลยนะเนี่ยเขาอะหนู
ไอติมฮะเขามาทำเป็นโรงทาน ให้คนได้ทานได้รับประทานเพราะเขาถือว่าเขามาบ่นแล้วก็สำเร็จนะครับตัวนี้คือเป็นพลังบุญของปู่มังกรหรือพ่อมังกรที่อยู่ที่นี่นะแห่งวัดสามพรานนะครับท่านผู้ชม นะก็เรียกว่ามีมนต์ขลัง ตอนนี้คนก็ ทยอยมานะครับ เรื่อยๆคาดว่า ทักเที่ยงเนี่ยจะเยอะนะครับคนเดินทางมากราบมาไหว้ อันนี้เป็นตุ่มเงินบ่อทรัพย์เลยนะครับ เป็นแก้ปีชงนะฮะก็ทำไว้เพื่อแก้ปีชง ให้คนได้สะสมบุญ
ตั้งใจรับพรนะลูกนะ ตั้งใจรับพรตรวจน้ำลูก ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะหิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะอระโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาเสริสเนจัมบุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวโนสุขัง ภา รัง